เป็นเรื่องคุณเอ๋ปารีณาไกรคุปต์อืมนะนะ นะครับคุณเอ๋ปารีณาไกรคุปต์คนดังครับ นะที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดขอโทษด้วยก็ตอนนี้เรื่องอยู่ศาลฎีกาเธอก็โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่สสอยู่ นะครับนะแต่เธอก็ไปไปช่วยหาเสียง ให้กับ พรรคพลังประชารัฐนะครับที่ชุมพร นะไม่รู้ว่าที่สงขลาแกไปด้วยหรือเปล่านะครับ นะครับนะก็คำพูดคำจาของแกก็โอ้โหรุนแรงครับในการวิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์ นะเนี่ยมีการ ทำนองอะไรเสนอให้มีการเปลี่ยนตัว รัฐมนตรีพาณิชย์ด้วยหรือไม่ถ้าผมนะรู้สึกอย่างนั้นด้วยนะ แล้วก็ล่าสุดนะ ก็ไปโพสต์ว่าพรรคประชาธิปัตย์ นะซื้อเก่งนะว่าซื้อเก่งจึงได้ชนะการเลือกตั้งอะไรทำนองนั้น นะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยก็ทำนองนี้ว่าซื้อเก่ง โพสต์ว่าประชาธิปัตย์ซื้อเก่ง นะครับซื้อเก่งจึงคล้ายๆว่าชนะการเลือกตั้ง นะครับเนี่ยข่าวนี้วันนี้ดังมากเราจะมาพูดกันวันนี้นะครับ คือในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายหมิ่นประมาท นะพี่น้องประชาชนจะได้มารู้เรื่องกฎหมายหมิ่นประมาท ในคดีของเอ๋ปารีณาไกรคุปต์ที่ไป วิพากษ์วิจารณ์ พรรคประชาธิปัตย์ว่าซื้อเก่ง นะจึงชนะการเลือกตั้ง นะนะครับนี่ครับเรื่องนี้สำคัญนะจน ทำให้พลเอกประวิตรตามข่าวนะครับจริงเท็จไม่ทราบ พลเอกประวิตรถึงขนาด โทรศัพท์สั่งนะฮะเอ๋ปารีณาว่าให้ลบโพสต์ซะ เพราะมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลคือพลังประชารัฐกับ นะครับ พลังประชารัฐกับอะไรนะกับประชาธิปัตย์ คือเดี๋ยวจะมันจะร่วมรัฐบาลกันยาก นะพี่น้องประชาชนก็คงได้ทราบนะฮะ นะครับ คือวันนี้นะครับหลังจากที่มีข่าวนี้มาแล้วประชาธิปัตย์เขาก็โดยนายราเมศโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็น มือกฎหมายคนหนึ่งครับ นะครับเห็นได้ข่าวว่าสมัยหน้าจะลงสสที่พังงาหรือหรือจังหวัดอะไรผมไม่แน่ใจคือคุณราเมศก็เป็นนักกฎหมาย ก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะฮะเป็นโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะฮะแกก็ออกมาแถลงข่าวทำนองว่าสัปดาห์หน้าคณะกรรมการบริหารพรรค นะครับอาจจะมีการประชุมกันเรื่องเอ๋ปารีณาว่าอาจจะต้องดำเนินคดีหรือไม่ นะครับเพราะว่าการ ที่คุณปารีณากล่าวหาแบบนี้ นะครับเท่ากับกล่าวหาว่าประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้ง นะในจังหวัดภาคใต้เนี่ยเพราะ นะ ทุจริตการเลือกตั้งหรือไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือไม่เพราะคำว่าซื้อเก่งหมายถึงการนะซื้อสิทธิ์ขายเสียงคือจ่ายตังค์อะ นะคือคือประชาธิปัตย์เนี่ยเขาแถลงข่าวทำนองนั้นว่าซื้อเก่ง ซื้อเก่งกว่าเออเอ๋บอกว่าซื้อเก่งกว่า นะไม่แต่ไม่รู้ว่าซื้อเก่งกว่าพรรคไหนนะ นะอันนั้นก็ว่ากันไปนะพรรคไหน พรรคอ่าหรือว่าบางพรรคก็ซื้อเหมือนกันแต่แต่แต่ซื้อสู้เขาไม่ได้นะซื้อเก่งกว่าเลยชนะอ่าประชาธิปัตย์ข้อความทำนองนี้นะครับ อืม นะครับนะอันนี้ก็ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุณเอ๋ปารีณาก็มีการลบโพสต์ นะครับแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ทำนองว่าจบจบกันไปการเลือกตั้งจบแล้วก็อย่ามาหาเรื่องหาราวกันเลย นะราเมศโฆษกประชาธิปัตย์บอกไม่ได้ ถึงแม้จะลบโพสต์ไปแล้วความผิดสำเร็จไม่สามารถที่จะลบ ความผิดได้เพราะความผิดสำเร็จแล้วหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและผิดกฎหมายเลือกตั้งใส่ร้าย ผู้สมัครใส่ร้ายพรรคประชาธิปัตย์เหมือนก็ก็จะเล่นเต็มเหนียวว่างั้นนะ นะครับนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดติดตามแล้วก็กด กด กดแชร์ นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วย นะครับนะนะฮะ อืม นะครับเข้ามาแล้วก็กดติดตาม
ครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วย
ครับเรามีทั้งช่อง
นะครับนะ
ช่อง YouTube ช่องทนายคลายทุกข์ช่อง
ฮะ
YouTube ช่องทนายคลายทุกข์ Official ช่อง Facebook ทนายคลายทุกข์ช่อง TikTok ทนายเดชากิติวินันท์ ก็มีทั้งหมดเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามนี่ นี่ถ่ายทอดพร้อมกันสี่ช่องเลย นะครับนะพี่น้องประชาชนก็อย่าลืมฝากช่องทนายคลายทุกข์ Official ทาง YouTube ด้วยเป็นช่องที่ให้ความรู้กับประชาชนทางด้านกฎหมายโดยเฉพาะนะเนี่ยตอนนี้เราก็ถ่ายทอดสดก็ช่วยกันไปกดกดติดตามกดอะไรไว้ นะเราก็มีมีหลายช่องอยู่นะเพจก็มีอยู่หลายเพจอยู่นะครับ นะที่ช่วยในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอืม คราวนี้เอ๋ก็นะแก้ตัว นะบางคนก็บอกแถถลัดแถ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 ปนสีข้างถลอกนะ นะคุณเอ๋ก็แถถลัดแถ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 ว่าที่บอกว่าซื้อเก่งนั้นหมายถึงซื้อใจประชาชน นะครับจุกรู้นะครับเอ๋ไม่ธรรมดานะไม่ใช่โง่นะ ถ้าโง่คงไม่ได้จบปริญญาโทจากอเมริกานะครับ นะเป็นเด็กนอกนะเอ๋เนี่ยนะเป็นสสมาหลายสมัยแล้วไม่ธรรมดา นะครับนะเอ๋บอกว่าไอ้คำว่าซื้อเก่งนั้นหมายซื้อใจประชาชนชนะใจประชาชน นะครับนะจึงชนะการเลือกตั้ง และก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยตอนนี้เอ๋ก็ แถทะละแถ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 นะนะครับนี่ก็ภาษาในโซเชียลเขาเรียกว่าแถ นะครับนะ นะฮะก็ก็ก็ว่ากันไป นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องพวกนี้แหละครับ ในข้อกฎหมายพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าเอ้ยเวลาที่เราจะโพสต์ Facebook เวลาที่เราจะแสดงความคิดเห็นแบบไหนหมิ่นประมาทหรือไม่หมิ่นประมาท นะพี่น้องจะได้ไม่ต้องถูกดำเนินคดีเนี่ยหลายคนถามว่าเอ๋จะรอดไหม นะครับเดี๋ยวเราจะไล่เป็นฉากๆเลย นะเพราะเอ๋แกก็ออกมาชี้แจง บางคนก็เรียกว่าออกมาแถแล้ว นะครับว่าสิ่งที่เอ๋พูดนั้นก็หมายถึงการซื้อใจประชาชน นะครับนะเอาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องกฎหมายหมิ่นประมาทเรื่องคดีนะนะเอ๋ปารีณาไกรคุปต์นะครับอ่าสส ราชบุรี นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วครับอืม อืมสักครู่นะครับ เอ่อ นะครับอืม มีคนถามหลายเรื่องกัญชงกัญชาอะไรเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ กรณีของคุณเอ๋ปารีณาเนี่ยจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือไม่พี่น้องฟังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ความรู้เรื่องคดีหมิ่นประมาทเลยพี่น้องจะได้รู้นะครับเพราะทุกวันนี้มีการฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทกันเยอะ นะครับนะ เออคือคดีเนี่ยจะเป็นหมิ่นประมาทหรือไม่ต้องระบุตัวบุคคลชัดเจนอันดับแรก เพราะคำว่าหมิ่นประมาทหมายถึงหมิ่นประมาทผู้อื่น นะกรณีนี้เท่าที่ผมทราบคุณเอ๋น่าจะระบุพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนเพราะฉะนั้น การระบุตัวชัดเจนเนี่ย นะก็ถือว่ามีคำว่าผู้อื่น นะครับนี่ข้อแรกนะต้องระบุตัวชัดเจนก็คุณเอ๋น่าจะระบุประชาธิปัตย์ชัดเจน นะครับเพราะคดีหมิ่นประมาทต้องระบุตัวชัดเจนนะครับว่าหมิ่นประมาทผู้อื่น อ้างอิงคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าเก้าหนึ่งแปดทับห้าเจ็ด นะ ห้าเก้าหนึ่งแปดทับห้าเจ็ด ใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็เข้าไปใน Google และพิมพ์คำว่า ฎีกาที่ ห้าเก้าหนึ่งแปดทับห้าเจ็ด เดี๋ยวมันจะขึ้นมาก็จะรู้ว่า ในฎีกานั้นว่ายังไง นะครับอันนี้ก็คือคือข้อแรกว่าการหมิ่นประมาทต้องระบุตัวเลยว่าคุณจะด่าใครว่างั้น ต้องระบุชื่อระบุนามสกุลนะครับ ให้ชัดเจนงานนี้เขาระบุพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ นะนิติบุคคลเป็นผู้เสียหายในคดีหมิ่นประมาทได้ไหมได้ครับ ศาลฎีกาเคยตัดสินไปแล้วคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งแปดหนึ่งหกสองทับห้าเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งหกสองทับห้าเจ็ด นิติบุคคลเป็นผู้เสียหายได้เพราะนั้น พรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้เสียหายได้ นะครับหรือแม้กระทั่ง นะผู้สมัครสสในนามพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ที่ลงแข่งขัน แล้วชนะการเลือกตั้งเขาก็อาจเป็นผู้เสียหายได้เพราะอะไรเพราะเขาเป็นผู้สมัคร นะครับนะถ้ามีการหมิ่นประมาทเกิดขึ้นนะสมมตินะมีการหมิ่นประมาทเกิดขึ้นก็เป็นผู้เสียหายได้นะครับนะนิติบุคคลเป็นผู้เสียหายได้ก็ตามคำพิพากษาที่ว่านั้น นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อความที่คุณเอ๋ปารีณาเนี่ยนะครับสสเอ๋เนี่ย ทำการโพสต์หรือพูดเนี่ยต้องเป็นการยืนยันข้อเท็จจริง ยืนยันเลยว่าเขาเนี่ย นะ มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงชัดเจน นะครับถ้าข้อความยืนยันชัดเจนไม่ใช่การตั้งคำถาม นะหรือตั้งข้อสงสัย นะนะครับถ้าตั้งคำถามหรือตั้งข้อสงสัยเนี่ยก็ไม่มีความผิด นะเพราะฉะนั้นเราแสดงความคิดเห็นเราก็ตั้งข้อสงสัยตั้งคำถาม ถ้าอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีความผิด นะเพราะฉะนั้นก็ดูข้อความยืนยันข้อเท็จจริงหรือไม่ นะก็ต้องไปตีความกัน นะอ้างอิงคำพิพากษาฎีกาที่ สามแปดศูนย์ทับสองห้าศูนย์สาม สามแปดศูนย์ทับสองห้าศูนย์สาม ใครต้องการไป หา ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ อันนี้เล่าให้ฟังว่าคุณเอ๋จะต้องยืนยันข้อเท็จจริงคือ นะใส่ร้ายเขาแบบยืนยันเลยว่าเนี่ยซื้อเสียง นะมันมีข้อความพวกนี้หรือเปล่า ในโพสต์ของคุณปารีณาไกรคุปต์นะครับ ข้อที่สาม เอ่อการใส่ความนั้นต้องเป็นการแสดงข้อเท็จจริงในทางร้ายให้ผู้อื่นเสียหายนะครับก็ต้องดูว่าข้อความนั้นน่ะ คำว่าซื้อเก่ง เป็นการแสดงข้อเท็จจริงในทางร้ายหรือใส่ร้ายผู้อื่นหรือไม่ใส่ร้ายประชาธิปัตย์ไหมว่า ซื้อสิทธิ์ขายเสียง คือชนะเลือกตั้งเพราะโกงการเลือกตั้งหรือไม่ อ่านแล้วตีความอย่างนั้นได้ไหม อ้างอิงคำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เห็นนะคืออ่านแล้วมันชัดเจนไหม คำว่าซื้อเก่ง เราจะตีความขยายความไปว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงโกงเลือกตั้งได้หรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่จะต้องว่ากันต่อไปนะครับข้อสี่ คำพูดของคุณ เอ๋ปารีณา มีลักษณะเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยเสียดสีหรือไม่ ถ้าเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยเสียดสี มันก็ไม่ใช่หมิ่นประมาท เช่นเสียดสีพรรคประชาธิปัตย์ชนะเพราะซื้อเก่ง นะซื้ออะไรก็ไม่รู้อืมแต่ซื้อเก่งนะครับ นะแบบนี้อ่าก็ไม่มีความผิดนะครับนะฎีกาที่ หกเจ็ดเก้าสี่ทับหกหนึ่ง หกเจ็ดเก้าสี่ทับหกหนึ่ง นะครับนะฮะอันนี้วันนี้เราให้ความรู้กฎหมายกันเต็มที่ใครที่สนใจคดีหมิ่นประมาทก็ เก็บคลิปนี้ไว้ นะเป็นคลิปที่ให้ความรู้กันแบบโอ้โหเหมือนเรียนในมหาวิทยาลัยเลยนะครับนะฮะ ข้อห้า คดีนี้จะเป็นหมิ่นประมาทหรือไม่เนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าทำให้พรรคประชาธิปัตย์เสียหายไหม นะ นะการที่พรรคประชาธิปัตย์จะเสียหายหรือไม่ไม่ใช่เอาความรู้สึก หรือคิดไปเองของพรรคประชาธิปัตย์ ต้องพิจารณาจากความรู้สึกของวิญญูชนทั่วๆไปเป็นเกณฑ์ เนี่ยคนที่เห็น คำพูดของคุณเอ๋ปารีณาเนี่ยรู้สึกยังไงต่อพรรคประชาธิปัตย์ถ้ารู้สึกแล้วเป็นไงโอ้โหพรรคประชาธิปัตย์นี่เป็นพรรคที่ไม่ดีเป็นพรรคโจร พรรคซื้อเสียง นะอ่าถ้าแบบนี้ นะประชาธิปัตย์ก็จะเสียหายนี่ครับเป็นเรื่องสมมุตินะ นะ นะเพราะฉะนั้น ต้องดูจาก ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทั่วไปว่าเออพอเห็นปารีณาบอกประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งเพราะซื้อเก่งกว่าอ่านะ ซื้อเก่งกว่าพรรคไหนก็ไม่รู้ นะฟังแล้วเสียหายไหมถ้าฟังแล้วเสียหายประชาธิปัตย์ก็จะเป็นผู้เสียหาย อ้างอิงคำพิพากษาฎีกาที่สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะสองแล้วก็เจ็ดสามตัวทับสี่ห้าก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอา ข้อหกครับ ด่ากันไปด่ากันมาประชาธิปัตย์ก็ด่าพลังประชารัฐพลังประชารัฐก็ด่าประชาธิปัตย์ ถ้าด่ากันไปด่ากันมานะครับไม่มีผู้เสียหายครับประชาธิปัตย์ก็ไม่เสียหายพลังประชารัฐก็ไม่เสียหายนะลูกน้องพรรคประชาธิปัตย์ก็ด่าพลังประชารัฐประชารัฐก็ด่า คือด่ากันไปด่ากันมานะครับไม่มีใครเสียหาย แต่พี่น้องก็ไปดูว่าการหาเสียงเนี่ยเขาด่ากันไหม นะเช่น คนของพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าพรรคเราเนี่ยไม่แบ่งแยกคนจน นะไม่เหมือนพรรคการเมืองอื่นสมมุตินะพรรคการเมืองอื่นหาเสียงบอกว่าต้องเลือกคนที่มีชาติตระกูล นะคนมีตังค์อะไรต่างๆเนี่ยนะ นะพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่ง นะไปอ้างผลงานคนละครึ่ง นะอ้างผลงานคนละครึ่งเป็นของงานของพรรคพลังประชารัฐ นะทั้งทั้งที่เป็นผลงานรัฐบาลถ้าด่ากันไปด่ากันมา ทั้งสองพรรคในระหว่างการหาเสียงมันก็ เป็นไงฮะมันก็ไม่มีผู้เสียหายเพราะอะไรเพราะประชาธิปัตย์ก็ด่าพลังประชารัฐสมมุตินะ พลังประชารัฐก็ด่าประชาธิปัตย์ ก็ด่ากันไปด่ากันมาอันนี้ไม่มีใครเสียหายครับเพราะอะไรเพราะพอกัน นะครับ ข้อที่แปดนะครับเอ่อนะการเปิดเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องการกระทำของนักการเมืองเช่นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะคุณเอ๋ปารีณามีเหตุอันควรเชื่อว่าประชาธิปัตย์มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงสมมุติยกตัวอย่างเช่น มีการจับ คนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงทั้งหมด ห้าหก คน เดินเข้าไปใน ในคูหาเลือกตั้งแล้วก็ถ่าย ภาพเบอร์ที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์มาแล้วตำรวจจับมาก็ปก็ยอมรับว่า ต้องเอาไปแสดงกับหัวคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อจะรับตังค์ในการซื้อเสียงสมมุติมันมีข้อมูลแบบนี้ สมมุตินะ นะว่าไอ้ห้าหกคนเนี่ยมาให้การยืนยันเลย นะครับว่าเนี่ยผมเนี่ยรับจ้างมานะมีคนก็ซื้อเสียงผมมาผมต้องถ่ายภาพไปเอาไปให้เขาดูว่าผมเนี่ยลงคะแนนจริง นะแล้วก็โดนจับมาสมมติสักหกคนนะสมมตินะ นะถ้าแบบนี้เอปารีณาก็อาจจะมีมูลเหตุอันควรเชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์อาจจะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือไม่ นะครับก็อาจจะไปโพสต์อย่างนั้น นะครับอันนี้ก็จะไม่ผิดฐานหมิ่นประมาท ซึ่งศาลฎีกาเคยตัดสินไปแล้วว่าฎีกาที่ สี่ห้าหกสามทับสี่สี่ สี่ห้าหกสามทับสี่สี่ ศาลฎีกาตัดสินมาแล้วเพราะเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต อันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำ นะแต่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลหรือสิ่งสิ่งของ นะครับถ้าเป็นแบบนี้เพราะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเป็นการทรยศต่อประชาชนเป็นการผิดกฎหมายเลือกตั้งเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญเพราะนั้นถ้าเรามีพยานหลักฐานหรือมีเหตุอันควรเชื่อว่า เฮ้ยมีคนถูกจับมาหกคน เข้าไปถ่ายรูปนะเลือกพรรคประชาธิปัตย์จับได้คาหนังคาเขายอมรับสารภาพหัวคะแนนเป็นคนสั่งมาอ่ะถ้าแบบนี้ เราก็สามารถวิจารณ์ได้แต่มันต้องเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเป็นเรื่องเท็จไม่ได้ประชาธิปัตย์ก็เสียหายอันนี้ก็ ก็มีทั้งหมดแปดข้อ นะครับที่ผมเล่ามาก็สรุปก็หนึ่งหนึ่งต้องระบุตัวชัดเจนสองต้องยืนยันข้อเท็จจริงสามต้องเป็นการใส่ร้ายสี่ต้องไม่ใช่การเสียดสีห้า ต้องเอ่อ ดูจากประชาชนทั่วไปว่ารู้สึกกับประชาธิปัตย์ในทางเสียหายหรือไม่ หกเป็นนิติบุคคลก็เป็นผู้เสียหายได้เจ็ดด่ากันไปด่ากันมาไม่มีผู้เสียหาย แปด ถ้ามีการทุจริตซื้อเสียงจริงเอปารีณาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้นะครับเพราะทั้งหมดนี่แปดข้ออันนี้คือเรื่องของเอปารีณา นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงประชาธิปัตย์จะมีการดำเนินคดี นะครับจะมีการดำเนินคดีกับ เอปารีณาหรือไม่อย่างไรนะครับนะครับอันนี้ก็คือเรื่องนี้นะครับใครสนใจคำถามอะไรก็ส่งมาได้นะครับอันนี้เราให้ความรู้กันเต็มที่เต็มเหนียว พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่